One, two, three, come on!
Come on, come on.
Yeah, what's up? Yeah, we're hosting tonight. Free. Yeah. All right. I'll see you there.
It's midnight, we're going all night. Can you pass a drink to get?
สวัสดีจ้าพบกับช่องไทยไทยสไปฮอลแลนด์อีกแล้วนะจ้าสวัสดีพี่น้องปองปายสู้คู่สุขคนนะจ้า FC เก่า FC ใหม่ที่น่ารักทุกท่านนะคะ มาอีกแล้วจ้าช่วงมอมอยหอยสังกับโตโต้ไทยไทยจ้า ทักทายกันวันจันทร์อาทิตย์ใหม่สดใสแข็งแรงนะคะสู้งานสู้การกันต่อไปค่ะ วันนี้อากาศก็ไม่ถึง20องศาเช้านี้ก็ 14-15 องศาได้นะคะกำลังเดินทางไปหาฤดูหนาวแล้วค่ะ ทุ่ม2ทุ่มก็มืดตึ๊ดตื่อแล้วนะคะช่วงฤดูร้อนที่ผ่านมาเดือน2เดือนจน3ทุ่ม4ทุ่มก็ยังสว่างอยู่ ตอนนี้ก็ไล่มาเรื่อยๆเรื่อยๆถ้าเข้าฤดูหนาวจริงๆก็4โมงกว่า5โมงเย็นก็มืดตึ๊ดตื่อแล้วค่ะแต่กว่าจะสว่างก็ 8-9 โมงเช้าเมื่อเช้าก็กว่าจะสว่างก็8โมงกว่าได้นะคะก็ว่ากันไปดินฟ้าอากาศกับความหนาวจะหนาวจะร้อนก็ต้องสู้กันต่อไปนะคะเป็นกำลังใจให้กันแล้วก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะสำหรับตัวเองก็ช่วงเช้าก็ทำงานบ้านอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วพอดีเมื่อวานก็ ญาติพี่น้องก็มานิดหนึ่งฝั่งทางสามีนะคะ มีเรื่องมีราวกันอีกแล้วจ้าเมื่อวันก่อน แม่ย่าก็โทรมานะคะร้องห่มร้องไห้พูดถึงลูกคนนั้นคนนี้ทีแม่ย่าของโตโต้เองก็จะ90ปีแล้วนะคะยังแข็งแรงอยู่ค่ะก่อนหน้านี้จักรยานพาล้มสะโพกหลุดหรือว่าสะโพกแตกไป ตอนนี้ก็กล้าปั่นจักรยานอีกแล้วนะคะเพราะว่าการใช้รถจักรยานของคนฮอลแลนด์เนเธอร์แลนด์ก็เป็นของคู่กันซะเป็นหลักนะคะเข้าเมืองนี่ก็ปั่นจักรยานกันเป็นแท้พ่อแม่ลูกลูกเด็กเล็กแดงเขาหัดให้กันตั้งแต่เด็กแล้วก็เขามีเลนจักรยานเชื่อมต่อกันทั่วประเทศก็คือประเทศฮอลแลนด์เนเธอร์แลนด์ จักรยานส่วนมากก็จะเป็นเลนสีแดงนะคะบางเส้นบางสายก็ใช้กันไปกับรถยนต์แต่รถยนต์ต้องตามหลังจักรยานถ้า ถนนหนาแน่นหรือว่าการจราจรหนาแน่นจักรยานต้องนำหน้ารถยนต์นะคะถ้าเป็นเส้นสีแดงทึบจะเป็นประมาณนี้ค่ะแม่ย่าก็เพิ่งเริ่มกล้าปั่นจักรยานช่วงหนึ่งที่แกหายเจ็บหายป่วยใหม่ๆนะคะตอนนั้นก็หลายเดือนเลยทีเดียวต้องมีพวกพยาบาลมาดูแลอาทิตย์ละครั้งมาช่วยนู่นช่วยนี่นะคะแกก็อยู่คนเดียวนะคะตั้งแต่พ่อปู่เสียไป 3-4 ปีก่อนกับโควิดโคโรนานะคะตอนนี้ก็อยู่คนเดียวบ้านก็ถือว่าหลังใหญ่เขาก็อยู่ไกลเรานะคะ จากบ้านโตโต้ไปก็ขับรถไปเกือบ2 ชั่วโมงนู่นค่ะถ้าอยู่ใกล้โตโต้เองก็จะไปปลูกดอกไม้ตัดต้นไม้ให้แล้วก็ไปขอปลูกผักไทยสัก 4-5 แปลงเพราะว่าสวนบ้านแม่ย่ามันสวนใหญ่นะคะ เรื่องของเรื่องก็ก่อนหน้านี้โตโต้เคยพูดแล้วนะครับว่าป้ากับน้องชายทะเลาะกันนะคะน้องชายแฟนโตโต้เองนี่แหละค่ะและพี่สาวเขาทะเลาะกัน ช่วงหนึ่งโตโต้ก็ไปเยี่ยมบ้านน้องชายนะคะบ้านชาวนาก็ว่าได้อยู่กลางทุ่งกลาง ที่ไร่ท้องไร่ท้องนานะคะ ก็ไปเยี่ยมก็ไปคุยกันเขาไม่พูดถึงกันคนนี้ทะเลาะคนนี้ก็ไม่พูดถึงคนนั้นแต่สำหรับแฟนของโตโต้เองเขาก็รักนะคะรักพี่รักน้องนั่นแหละแกบอกว่าแกจะไม่ขอไปเป็นคนกลางและก็จะไม่ขอเข้าข้างใคร โตโต้บอกแกเสมอนะคะว่า ใครจะทะเลาะกันจะยากกันก็ช่างอย่างไงเราก็เป็นครอบครัวเดียวกันเราไม่ต้องไปแทรกตรงไหนเพราะว่าแต่ละคนก็มีเหตุผลของแต่ละคนถ้าเราไปเข้าข้างคนใดคนหนึ่งมันก็จะเป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตเมื่อวานป้าเขามาพูดถึงเรื่องน้องชายว่าแบบนี้แบบนั้นเราก็ฟังทางนู้นทีทางนี้ที ป้าก็ร้องห่มร้องไห้แฟนโตโต้ก็น้ำตาซึมไปด้วยก็เลย ฉันก็ไม่รู้ว่าพวกเธอเป็นอะไรกันหรอกนะแต่ฉันจะไม่ขอแทรกกลางแทรกทางนู้นทางนี้ แฟนโตโต้ก็บอกงั้นโตโต้ก็บอกแกเหมือนกันแต่ละคน แก่แล้วค่ะอายุป่านนี้แล้วป้าก็70กว่า น้องชายก็ไล่กันมากับแฟนโตโต้เองก็60กว่าแต่ละคนก็ใกล้จะไม้ใกล้ฝั่งกันแล้วจะได้อยู่กันถึง100 ปีหรือเปล่าก็ไม่รู้ พี่น้องก็มีกันแค่นี้ก็รักกันไว้จะดีกว่าไหมอะไรอย่างนี้แม่ย่าก็โทรมาคุยวันก่อนนั้นก็ พูดเรื่องลูกอยากไม่อยากให้ลูกทะเลาะกันแบบนั้นแบบนี้มันก็ช่วยไม่ได้นะครับเพราะว่าคนฮอลแลนด์บางครั้งความเอาแต่ใจนะคะของฝรั่งนี่มันสูงมาก ความคิดใครความคิดมันเอาความคิดตัวเองเป็นใหญ่เขายิ่งไม่ได้ คิดว่าจะต้องพึ่งพาอาศัยกันนะคะจะเผาผีเผาอะไรกันไม่เผามันก็เรื่องของเขารัฐบาลก็จัดให้หมดแล้วก็เงินทองเขาก็ไม่ได้ยากกันสัดส่วนมากพี่น้องก็แทบไม่เคยมีได้ยินว่าใครยืมเงินใครนะครับเพราะว่าใช้ชีวิตตัวใครตัวมันซะมากกว่าแล้วก็ครอบครัวใครครอบครัวมันยิ่งเรื่องเงินเรื่องทองพ่อแม่พี่น้องไม่เคยได้ ถามกันเลยนะคะแต่ก็มีพูดให้กันฟังว่าทำงานทำอะไรเป็นแบบไหนการงานเรื่องภาคเศรษฐกิจต่างๆเขาก็จะมีจกตากันบ้างเรื่องพวกนี้นะคะแต่ที่จะยืมเงินยืมทองกันมันไม่มีมันไม่ได้หวังพึ่งพาอาศัยกันเหมือนทางบ้านเราอย่างเขาก็รัฐบาลเลยอะไรแบ่งสรรปันส่วนคนแก่คนอะไรอย่างแม่ย่าอย่างนี้แกก็มีเงินเกษียณเงินเกษียณของพ่อปู่ด้วยแล้วเงินเกษียณของแกด้วยแกก็กินเงินแม่ไม้ต่อไป แกก็พอมีอยู่สำหรับแม่ย่าของโตโต้เองนางก็สมัยก่อนแกก็ทำงานธนาคารมาอะไรมาทำงานดีมา แกก็อยู่ได้ของแกนะคะแต่ตอนนี้ก็ลุ้นกันไปทั้งแก ก็สุขภาพด้วยคนแก่ด้วยแกก็ไม่อยากไปอยู่บ้านคนแก่เพราะว่าการเข้าไปอยู่บ้านคนแก่มันก็เหมือนไปอยู่ในกรอบนะคะอยู่บ้านตัวเองมันก็ไปอีกอย่างหนึ่งแต่ถ้าวันข้างหน้า อะไรนะครับสุขภาพร่างกายไม่ค่อยดีดูแลตัวเองยากเดินเหินไม่สะดวกหูตาฝ้าฟางแฟนตัวเองว่าก็ต้องให้แกไปอยู่แกไม่อยากไปก็ต้องได้ไปเพราะว่าที่นั่นเขาจะมีสันทนาการมีแพทย์หมอพยาบาลถ้าเราจ่ายเงินเยอะเป็นบางศูนย์ก็จะมีแพทย์หมอพยาบาลดูแล24 ชั่วโมงนะคะ บ้านคนแก่เมืองนอกเมืองนาก็ขึ้นอยู่กับกำลังแรงเงินของเราเหมือนกันนะคะมีหลาย step แต่ก่อนโตโต้คิดว่าเหมือนกันหมดไม่นะคะขึ้นอยู่กับเงิน เหมือนกันค่ะ อย่างแฟนเก่าโตโต้เองพ่อใหญ่เก่าน่ะเป็นคนทำงานราชการมาแกไปอยู่บ้านคนแก่แต่ละแกไปอยู่แบบดีเพราะว่าแต่ละเดือนเขาเบิกออกหมดเขาเบิกเข้าศูนย์นั้นหมดนะคะเขาก็มาดูแลเราอย่างนั้นแหละค่ะเราก็ไม่ได้เลยเฉพาะเงินเกษียณแต่ละเดือนแต่ละเดือนช่วงไปอยู่บ้านคนแก่ เขาเบิกเอาหมดนะคะศูนย์นั้นนะเพื่อไปจุนเจือดูแล เรานี่แหละเขาก็อ้างไปแบบนั้นนะคะจะน้อยจะมากเขาก็เอาหมดนะคะ แต่ทีนี้แม่ยากเราก็ดูไปตาม step แล้วกันโตโต้เขาบอกแกอย่าไปคิดอะไรมากเลยใครจะทะเลาะกันอะไรก็ช่าง แฟนโตโต้เองก็บอกแม่นะครับอย่าไปคิดมากไม่ต้องไปเครียดไปอะไรกับเขาหรอกเขาโตกันหมดแล้วเขาแก่กันหมดแล้ว วันข้างหน้าน่ะถ้าจะยากกันอีกอย่างหนึ่งแกก็บอกว่ากลัวจะยากกันเรื่องสมบัติอย่างแม่ย่าเองแกก็ทำไม่หมดทุกอย่างนั่นแหละแกบอกว่าแกก็แบ่งเท่าๆกันอย่างตอนพ่อปู่เสียไปมีเงินเก็บบางส่วนเขาก็ทยอยให้ลูกไปแล้วรอบหนึ่งนะคะเพราะว่าช่วงให้กันตอนมีชีวิตอยู่หรือว่า ยังเห็นหน้ากันอยู่ดีๆอะไรอย่างนี้เขาก็จะทยอยให้เพราะว่าภาษีมันตามมาหลากหลายอย่างแต่ภาษีมรดกนี่โอ้มหาโหดนะคะฮอลแลนด์เนเธอร์แลนด์ หักไปครึ่งหนึ่งยิ่งเราถ้าเราเป็นเมียเป็นอะไรแบบนี้นะคะหรือว่าอย่างโตโต้เคยได้จากแฟนเก่าบ้างนะคะหักไปเลยค่ะ 40-50% พ่อใหญ่ให้10,000เขาก็หักไปแล้วค่ะ 5,000 นะคะ มันหลากหลายกรณีเราก็ศึกษาเองนะคะสำหรับเรื่องภาษีเรื่องมรดกต่างๆตัวบทกฎหมายบ้านเขา แต่โตโต้ก็พูดได้แต่ว่า ภาษีมรดกเนี่ยเยอะมากนะคะภาษีบ้านภาษีอะไรสมมุติว่าแฟนโตโต้เสียไปนี่ สารพัดอย่างเราก็ค่อยว่ากันตอนนั้นนะครับไม่รู้ใครจะ นี่ก่อนใครหัวดำหัวงอกใครจะตายก่อนก็ไม่รู้เรื่องความตาย แต่เรื่องทะเลาะกันไม่ขอแทรกกลางโตโต้เขาบอกแกสมัยก่อนโตโต้ก็เคยมีเรื่องกันบ้างกับทางบ้านเรานะครับพี่น้องบ้างโตโต้ก็ถือว่าตัวเองเป็นคนเงียบถ้าเราเงียบมันก็สยบทุกเรื่องได้ แต่การที่ใครจะขอโทษใครคนใดคนหนึ่งถ้ายอมลดทิฐิลงมาขอโทษกันก่อนมันไม่มีปัญหานะคะสำหรับโตโต้เองสมัยก่อนใครผิดใครถูกบางครั้งเราก็อยากไม่อยากจะ เงียบไม่อยากจะอะไรนะคะอยากจะได้พูดกันเราก็พยายามขอโทษก่อนแล้วกันพยายามทำให้เป็นปกติเร็วไวแต่นี้ขิงก็ราคาก็แรงนะครับ ป้าเอ่ย น้องชายแฟนเอ่ยพอกันเราไปฟังทางนู้นฟังทางนี้เขาไม่อยากพูดถึงกันอีกก็ให้วันเวลา เดี๋ยวเขาก็นึกได้ โตโต้ก็บอกแฟนเหมือนกันเธออย่าไปแทรกกลางเด็ดขาดพี่สาวเธอก็จะว่าน้องชายก็จะว่า เธอก็อยู่อย่างนี้ให้วันเวลาให้เขาทบทวนหลากหลายอย่างเองว่าจะมาทะเลาะกันเพื่ออะไรมันได้ประโยชน์อะไรเราก็เหลือกันอยู่แค่นี้ แล้วก็แฟนโตโต้ก็บอก พี่สาวไปอยู่พวกเธอก็ใช้เวลาคิดดีๆแล้วกันว่าเป็นยังไงใช้ชีวิตร่วมกันมาเป็นพี่เป็นน้องกันมากว่าจะได้เป็นแบบนี้กว่าจะอายุกันขึ้นมาป่านนี้เคยทุกข์เคยโศกเคย กินเคยอะไรด้วยกันตลอดแล้วทีนี้จะมีปัญหากันเรื่องไม่เป็นเรื่องอะไรอย่างนี้ไงแฟนโตโต้ก็บอกนะคะ เอาว่ากันไปนะคะไทยหรือเทศถ้าทะเลาะกันมาก็มีนะคะตัดพี่ตัดน้องตัดพ่อตัดแม่มันก็มีนะคะแต่ถ้าเราไม่ลดทิฐิเลยหรือว่าไม่กล้าขอโทษกันเลยเรื่องเล็กๆมันก็เป็นเรื่องใหญ่ตลอดล่ะค่ะสำหรับโตโต้กับแฟนถึงจะทะเลาะกันนะใครผิดคนถูกโตโต้จะ พูดกับแกก่อนเสมอสมัยก่อนเคยอยู่กับแฟนคนไทยทะเลาะกันทีไม่คุยกันเป็นอาทิตย์แต่ก็อยู่ด้วยกันได้ก็มีนะคะแต่ทุกวันนี้ แฟนนะครับแกก็กลัวเป็นแบบนั้นเคยพูดให้แกฟังทุกอย่างเราก็เคลียร์กันไปวันต่อวันนะคะ มีเรื่องราวนี้นะคะมาเล่าสู่กันฟังเป็นกำลังใจให้กันค่ะขอบคุณและสวัสดีดูแลสุขภาพกันด้วยจะหนาวแล้วจ้ะ